สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะโมก็ยังนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ในการลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่จะประสบกับปัญหาด้านใดนั่นเองค่ะ มากันที่ข่าวแรกของเราเลยนะคะ ชมรมแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค น้ำดื่มและของขวัญปีใหม่ให้กับครอบครัวกำลังพลที่ทุพพลภาพ ผู้สูงอายุและเจ็บปวดเป็นจำนวน ห้า ครอบครัวนะคะ รวมทั้งยังได้สอบถามชีวิตความเป็นอยู่ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวกำลังพล ในพื้นที่อำเภอเมืองพัทลุง อำเภอตะโหมด และอำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ พันเอกณภัทรปกป้อง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งห้า สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และกำลังพลของหน่วย ได้มอบผ้าห่มกันหนาว กองบัญชาการกองทัพไทย ห่วงใยเคียงข้าง พร้อมดูแลช่วยเหลือประชาชน ให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะ จำนวน หนึ่งร้อย ผืน ณ ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง จังหวัดอุทัยธานี ตำบลแกล่งมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองค่ะ และก่อนจากกันนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ก็ยังคงอยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกวันนะคะ ยังไงขอให้ทุกๆท่านนะคะ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด นั่นก็คือการเว้นระยะห่างไม่เข้าไปอยู่ในสถานที่แออัด สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกๆครั้งเลยนะคะ ที่ออกนอกบ้านหมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและหมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะ และอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออกที่แพลตฟอร์มไทยชนะค่ะ แค่เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ